อาจารย์ค่ะวิวที่นี่สวยมากเลยบอกว่าอาจารย์
ใช่
สอนถ่ายรูปเลยดีกว่าค่ะ
น่าน่าอันนี้ งานหลักของเราเลย
เกือบลืมเกือบลืมนึกว่ามาเที่ยวแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ กล้อง Canon จี สิบเอ็ด กล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่เรียกว่าเป็นกล้องรุ่นใหม่ทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นกล้องที่เรียกว่าเป็นกล้อง Compact Pro ซึ่งมีฟังก์ชันในการปรับแต่งเนี่ยเหมือนกับกล้อง Single Lens ใหญ่ๆนะเกือบทุก
โอ
อืม้
อย่างนะครับแล้วก็จอก็เป็นจอที่สามารถปรับแต่งหมุนได้นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้การถ่ายภาพวิวทิวทัศน์เนี่ยหลักการง่ายๆ แบบถ้าสมมุติเรานึกอะไรไม่ออกเนี่ยกล้อง Compact หรือกล้องใหญ่ๆ เกือบทุกรุ่นเนี่ยก็มีก็คือ ซีนที่เป็นรูปภูเขา
อ๋อ
อืม
หาเป็นรูปภูเขาแล้วปรับไปที่ภูเขา
ซีนถ่ายวิวทิวทัศน์ครับ
เพื่อจะบอกกล้องว่าตอนนี้เราจะถ่ายภาพทิวทัศน์ละกล้องจะมีแนวโน้มที่จะปรับรูรับแสงให้แคบ
ครับ
เพื่อที่ให้เกิดชัดลึก
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเซตสี เน้นสีฟ้ากับสีเขียว
อืม
ครับ
ทำให้สีฟ้าจัดจ้านขึ้นสีเขียวจัดจ้านขึ้น
อ๋
อืม
นี่คือเทคนิคแบบง่ายที่สุดเลยนึกอะไรไม่ออกปรับไปที่ภูเขาแล้วก็ถ่ายภาพเลย
อครับ ครับ ภูเขารูปถ่ายวิวทิวทัศน์ครับ
อืม
ทีนี้เรามีกล้องระดับ จี สิบเอ็ด ซึ่งสามารถปรับแต่งอะไรได้
เรา
ไอ้คันจะแค่เปิดภูเขามันก็ดูเหมือนกับเราไม่มี
ไป ภูเขาเนี่ย
ก็
ฝีมือ
ใช่ครับ
ซื้อมาเปลืองตังค์
อ่านะเราก็ต้องปรับแต่งอะไรสักหน่อยนึง
อ่
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
นะโอเค
า
เราลองเปลี่ยนโหมดซีนทั่วๆไป เราเปลี่ยนมาเป็นโหมด เอ วี เสียนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อปรับแต่งรูรับแสงด้วยตัวเองเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
พอเปลี่ยนเป็น เอ วี ปั๊บเนี่ยนะครับที่จอเนี่ยก็จะมี F อยู่ด้าน
เออาร์ ตัวอักษร
ล่างนะครับก็คือค่าของรูรับแสงนะครับ
F ขึ้นมาครับ รูรับแสงครับ
อืม
แล้วก็หมุนวงแหวนนะฮะหมุนวงแหวนด้านขวามือ
หมุนวงแหวนเพื่อเลือกค่า F
ถูก
ครับ
มันจะมีตัวเลขขึ้นมา
แล้วครับ ถูกครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้า F ตัวเลขน้อยรูรับแสงมันก็กว้าง เราไม่
อ่า
อืม
ใช้นะครับ การถ่ายภาพวิวเราจะพยายามใช้ F ที่เลขเยอะๆ
มา
เรียกเยอะๆเพื่อ
นะฮะเลข
ค่ะ
รูรับแสงจะได้เล็ก
มากๆนะครับ ในที่นี้ก็คือ เอฟ แปด
ๆ อ๋อครับ
นะครับกล้องตัวนี้คือ เอฟ แปด แล้วก็กด
ครับ
เอฟ แปด นะครับ โอเคละนะตอนนี้เราได้รูรับแสงแคบเพื่อ
ก็คือเซตให้
แคบ
F มากที่สุด
ให้เกิดชัดลึก เสร็จแล้วเรามาปรับแต่งเรื่องสีนิดหนึ่งพอเรากดฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันเซตไปปั๊บเนี่ยครับก็จะมีฟังก์ชันปรากฏด้านซ้ายมือนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราเลื่อนลงมาที่คำว่า My Color ปกติมันจะ off อยู่ off อยู่ เราลองเลื่อนมาที่ Vivid Blue
Vivid Blue
Vivid Blue
อ๋อวิวิดบลู
นะก็คือการเน้นสีฟ้าให้ฟ้ามากขึ้นไปอีก
ครับ
อ
นะ
อืม
ื ม
Vivid Blue นะแล้วก็กดโอเค
ก็คือเลือก
ฟังก์ชันเซตอีกที
เลือก Vivid Blue
ใช่ครับสังเกตว่าไอคอนจะมีอยู่นะฮะเป็น
ค่ะ อ๋อมี
ตัว Vivid และ B อยู่นะครับ
ภาพด้วย ค่ะ
เนี่ยตอนนี้ก็พร้อมจะถ่ายภาพแนวชัดลึก แล้วก็เน้นสีฟ้าฟ้าจัดจ้านขึ้นมา
แค่นี้เอง
เราควรจะแบ่งภาพออกไปเป็นสามส่วน แล้วก็เอาจุดสนใจไว้สักสองส่วนนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นส่วนอื่นๆไป
ครับ
เช่นเราเน้นท้องฟ้าให้ท้องฟ้าอยู่สักสองส่วน
ค่ะ
ครับ
นะพื้นดินก็เหลือส่วนเดียว
อ่า
ถ้าเราเน้นพื้นดินก็พื้นดินสอง
สองส่วนแล้วฟ้าเหลือส่วน
ท้องฟ้าหนึ่งอะไรอย่างนี้
อ่านี่สวยกว่าเยอะ
เราลองเปลี่ยนมุมมอง
นะครับ
อื
อืม
ม
เห็นไหม
อืมรูปนี้สวยมาก
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพ